เอาครับ ให้แขกผู้มีเกียรติได้ลองชิม เฮ้ย เราสิแขกผู้มีเกียรติ <laughs> ให้เจ้าของบ้านให้เจ้าของบ้านชิมหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ใช่ อันนี้เจ้าเป็นเจ้าบ้านอ่า เจ้าบ้าน ครับผมวันนี้มาชิมเมนูไก่ใต้น้ำของพี่ก๊อฟนะครับแห่งช่องครัวอินดี้ อันนี้ชอบชอบหนังชอบหนังเดี๋ยวขอลองหนังก่อน
หนัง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 
หนังกับน้ำต้องกินหนังกับน้ำ
ชอบอะไร ชอบอะไรที่มันมัน
มันมันชอบมันมัน
นะครับ อืมกินได้กินได้โหอืมกินได้
มันมันชอบมันมัน
อืม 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 ได้เลยนะ
<laughs>
Few moments later.
อ่ะ สวัสดีครับ เย็นนี้เราก็ยังอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ เรามาทำไก่ใต้น้ำให้เอกกับมิ้นกินนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ มีพริก มีข่า มีตะไคร้ แล้วก็เอามาโขลกนะครับ
ใส่เลย
ใส่ลงไปเลย โขลกให้พอหยาบๆนะครับ production บ้านๆ
ถ่ายกันเองอะไรเงี้ย เอากล้อง GoPro ถ่ายไปเถอะ มันเห็นอยู่แล้วมัน
อืม
เลนส์มันได้อยู่
ครับนี่นะครับ พอเราได้ยาประมาณนี้ เราก็จะเอาพริกแกงตัวนี้ไปใส่กับไก่นี้นะครับ ที่เราเตรียมไว้หั่นไว้แล้วนะครับ ครับนี่นะครับ แล้วเราก็เตรียมหม้อที่สามารถเอา ถ้วยตัวนี้วางไว้ข้างบนได้นะครับ แล้วก็ เอาแต่เอาพริกแกงใส่เข้าไป
ใส่เลย
ใส่เลย ไอ้หมูของเรา ปรุงรสด้วยรสดีนะครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะครับ ใส่น้อยอร่อยน้อย แล้วก็ตัดน้ำตาลหน่อยนะครับ น้ำตาลนะครับ ไม่ใช่ผงชูรสน้ำตาล แล้วก็ ซอสหอยนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับฝาเขียว น้ำปลานิดหน่อยครับ
ดูเบื้องหลังครัวอินดี้นะครับเพื่อนๆเบื้องหลัง
แล้วก็ คนให้เข้ากัน ภาษาเหนือพูดว่าอะไรคน
กวน
กลน กลนให้เข้ากันแน่
เบื้องหลังการถ่ายทำช่องครัวอินดี้นะครับ
คนให้เข้ากันนะครับ พอคนเสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งไฟได้เลย
อืมอร่อยมาก
อืมกลิ่นมาแล้วครับ นี่ครับ คนเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งไฟเลยนะครับ ชึบ
ง่ายเนาะ
นี่ครับ จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้นะครับ คือการเอาน้ำวางไว้บนไก่ที่เขาเรียกว่าไก่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็มาคอยเปลี่ยนน้ำไม่ให้น้ำข้างบนเดือดมากนะครับ พอ
จะเนี่ยนั่งอยู่แม่ข้างหน้า
ครับ
พี่ว่ามันโล่งนี่บ้านพี่มันอากาศมัน มันแบบนั้นอะเนาะ
มันเป็นพลาสติกอะเนาะมันแล้วมันอยู่รวมกัน
ใช่ เช้ามาตอนดึก
ถ้าเรามองเห็นลิ้นนะเราจะอยู่ใน
อ่ะครับ เย็นนี้มากินข้าวกันนะครับ
ครับผมวันนี้ต้อนรับช่อง ครัวอินดี้ด้วย
กว่าอินดี้
ต้มยำปลาทับทิมนะครับ อ่าอันนี้เราลองท้องกันก่อน รับรองครับอร่อยแน่นอนครับ
ครับ กินข้าวกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มสองทุ่มครึ่ง เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ อันนี้เป็นน้ำสุดท้ายแล้ว เราเราจะต้องขยันเปลี่ยนน้ำ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ขยันเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือน้ำสุดท้ายแล้ว ลองมาดูครับว่าเป็นไง พอน้ำสุดท้ายเราก็จะใส่ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับ เข้าตา แล้วก็ กะเพรานะครับ
ทำไปร้องไห้ไป
อืม ทำไปร้องไห้ไปจริงๆ แล้วก็คนอีกทีหนึ่งครับ คนให้แบบว่าผักมันลงเข้าไปให้มันกลิ่นหอม มันจะหอมแบบว่า ทั้งกะเพราทั้ง ใบมะกรูดขึ้นมาเลยครับ รอบนี้ น้ำสุดท้ายแล้วนะครับ น้ำนี้ อีก ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบนาทีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ
Two thousand years later.
มาครับ น้ำสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มยี่สิบแล้วนะครับ ดูครับหอมๆเลย เป็นไงครับ ดู ยอดเลย เดี๋ยวตักให้แอกชิมหน่อยนะครับ
ไปเลยพี่มิ้นพี่มิ้นพี่มิ้นลองชิมก่อน
อ่า เดี๋ยวให้พี่มีลองชิมก่อนนะ
โอ้ ควันโกเฮ้ย หอมมาก
หอมน่ากินมากกี่ชั่วโมงนะครับพี่ก๊อฟ
หกโมงครึ่ง
ตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
โหแต่หอมมากเลยเนาะ
เขาใส่ยิ่งใส่กะเพรากับใบมะกรูดยิ่งหอมกว่าเดิมอีกนะ
อืม
สามชั่วโมงสุดยอดไปเลย
เอ๊ะโกโปรนี่มันมีมันมันมีกลิ่นกลิ่นให้คน
กินข้าว
<laughs>
สุดยอดไปเลย
อ้าว เดี๋ยวให้
หอมมาก
เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวน้ำมาอุ่นไว้หน่อยเพื่อจะให้มันไอ้นั่นอีก
สุดยอดไปเลย
ให้แขกผู้มีเกียรติได้ลองชิม เฮ้ย เราสิแขกผู้มีเกียรติ <laughs> ให้เจ้าของบ้าน
ใช่ อันนี้เจ้าเป็นเจ้าบ้านอ่า เจ้าบ้าน
ให้เจ้าของบ้านชิมหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ครับผมวันนี้มาชิมเมนูไก่ใต้น้ำของพี่ก๊อฟนะครับ แห่งช่องครัวอินดี้ อันนี้ชอบชอบหนังชอบหนังเดี๋ยวขอลองหนังก่อน
หนัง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 
หนังกับน้ำต้องกินหนังกับน้ำ
ชอบอะไร ชอบอะไรที่มันมัน
มันมันชอบมันมัน
นะครับ อืม กินได้กินได้โหอืมกินได้
มันมันชอบมันมัน
อืม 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 ได้เลยนะ อืม อันอันนี้ไม่ได้ยอนะ
<laughs>
เดี๋ยว ขอเนื้อ ขอเนื้อ ขอเนื้อหน่อย นี่หนัง ขอเนื้อก่อน ขอเนื้อก่อนเจอแต่หนัง นี่เนื้อ เนื้อ เนื้อ
เจอหนังต้องตักเก็บไว้ก่อน
อืม
<laughs> แต่กินเนื้อก่อน
แต่หอมมากพี่ก๊อฟหอมมาก หอมมากเลยครับ มันจะหอมกลิ่นกลิ่นแบบสมุนไพรเนาะสมุนไพรแล้วก็
ครับ
มันหอมอะหอมเหมือนน้ำซุปไก่แล้วก็สมุนไพร
รสชาติจะเป็นยังไงลองลองบอกให้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
อืม มันที่แรกมันหวาน มันออกหวานหวานมันไม่ใช่ไม่ไม่ถึงกับหวาน มันหวานไก่ แล้วก็มีเค็มแบบหอมเครื่องเทศกลิ่นเค็มที่แบบมันกลมกล่อมอ่ะมันไม่ใช่เค็มแบบมันแบบกลมกล่อม
อืม
หอม อร่อยกลิ่นเครื่องเทศคือมาครบมากเลยไก่นี่ว่าจากเหนียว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 นะครับ นุ่มไปเลยเหมือนไก่เนื้อไก่แบบไก่ฟาร์มอะครับนุ่มแต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นมีความเหนียวของความเป็นไก่บ้านก็คือนุ่มอร่อยหอม
อืม
สุดยอดครับ
<laughs>
เดี๋ยวพี่มิ้นลองมั่งไหม
อ่าอ่าอ่าลองให้ให้พี่มิ้นลองมา
ให้พี่มิ้นลองมั่งดีกว่าให้พี่มิ้นลองมั่ง
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวเขาก็
<laughs> โอ้
อืม
เดี๋ยวนะ
หัวเราะใช่ไหม
ใช่อดหัวเราะไม่ได้อีกอะเอาตรงไหนดีอะมีชิ้นเล็กๆไหมอะตรงนี้ก็ได้
หนัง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 อร่อย
ตรงนี้จะมีกระดูกนะคะ
แต่มิ้นจะกินกระดูกเข้าไป
แต่ว่า ไม่ แต่ว่าสับออกมาได้ง่ายด้วยนะคะ นุ่ม เนื้อนุ่ม
สับหรือตัก
สับ สับสับไงสับเมื่อกี้ไง
เอาสับใช่ไหม
โอเค
ภาษาเหนือเรียกว่า
<laughs> ซับ
ไม่ <laughs> อืม อร่อย จริงๆ อร่อย นุ่ม หอมมากนะคะ หอมสมุนไพร เข้าปากอยากเข้าปากทั้งชิ้นเลยอะกลัวมันเด้งอะรู้จักเหรอ
<laughs> คนเอง
กินยากอะ แต่ว่าอร่อยมาก
มือดิมือเลยมือเลยนะมือเลย
เออขออนุญาตนะคะ โอ๊ยร้อน
ร้อนร้อน
มัน
ร้อน ร้อน
เดี๋ยวให้ไปตัดเปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนชิ้น
อันนี้ไม่ตัดนะ อันนี้ไม่ตัดนะ อันนี้ลงเลยนะ
มัน
อันนี้ไม่ตัด
มันร้อน อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ confirm ยกนิ้วได้เลย อร่อยจริงๆค่ะ อร่อย
อ่ะโอเคครับเจ้าของบ้าน confirm แล้วว่าอร่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวอินดี้แล้วก็แล้วก็อะไรนะครับ
อ่าเอกมิ้นออนทัวร์ครับ
ฝากกดไลค์เอกมินก่อนทัวร์ด้วยครับ
ช่อง เอกมิ้นออนทัวร์นะครับ ก็จะมีสองรายการเป็นเอกมิ้นคอนทัวร์เอยเอกมิ้นออนทัวร์กับเอกมิ้นออนครัวนะครับ ก็จะมีไปแคมป์เหมือนสไตล์อย่างช่องพี่ก๊อฟกับพี่หมูช่องโคอินดี้แล้วก็จะมีทำอาหาร ชิลๆบรรยากาศชิลๆแบบ สไตล์คล้ายๆกันครับ แต่ความสนุกมันอาจจะแตกต่างกันระหว่างสองช่อง แต่เราเอามา match กันได้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผม งั้น ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว และแล้ว มีพบก็ต้องมีจาก
ครับผมเดิน
ต้องต้องขอบคุณนี้เราต้องสองคนมากนะครับ
ดูแลอย่างดี
ครับผม
ดูแลอย่างดี
เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดี
ช่อง
สวัสดี
ครับ
มินเอก
ครับ
ช่องมินเองนะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วย
ครับผมฝากด้วยนะครับเอกมิ้นออนทัวร์จะมีสองรายการเอกมิ้นออนทัวร์กับเอกมิ้นออนทัวร์นะครับสไตล์คล้ายๆพี่ก๊อฟเราโดนป้ายยามา
<laughs>
ครับผมสวัสดี
เดี๋ยวเราจะไปเจอ
สวัสดี
ครับ
กันอีก
ครับ
คลิปไหนไป
ไป ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเหนือกันนะครับ บาย